เรียกได้ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนะคะสำหรับทายาทคนบันเทิงที่เห็นกันมาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยอย่างเจ้าขุนจักรภัทรลูกชายคนที่2ของพ่อเจเจตรินและก็แม่ปิ่นเก็จมณีที่ได้มาออกรายการสามแซ่บพร้อมกับน้องแตงโมปุณณดาลูกสาวของแจงปุณณสาภรรยาของแจ๊สชวนชื่นดีกรีนักกีฬาไอซ์สเก็ตมากความสามารถ แต่งานนี้นะคะก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่เจอช็อตของหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการได้โทรหาแจ๊สชวนชื่นนะคะถามว่าถ้าอนาคตของลูกหรือว่าน้องแตงโมเนี่ยจะมีแฟนจะให้มีตอนอายุเท่าไหร่ซึ่งแจ๊สชวนชื่นนะคะก็บอกว่าอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขาเลยแต่ผมอยากให้ลูกผมได้คนข้างๆที่เขานั่งอ่ะซึ่งหนุ่มกรรชัยนะคะก็พูดว่าก็คือเจ้าขุนก่อนจะยื่นโทรศัพท์ให้คุยกับเจ้าขุนนะคะเริ่มต้นทักทายด้วยการบอกว่าขอบคุณมากเลยครับคุณพ่อ